การหมุนเงินของคุณก็อาจจะช้าหน่อย ความคล่องตัวในเรื่องของการทำงานและการหาเงินก็จะประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ยังต้องวางแผนและระมัดระวังในเรื่องของการงานอยู่ การเสี่ยงโชคเสี่ยงทายหรือเสี่ยงดวงหรือการลงทุนด้วยเม็ดเงินพักไว้ก่อนอย่าเพิ่งทำ
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับอาจารย์จะพูดถึงดวงทั้ง 12 ลัคนาราศีว่าในการที่ดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนสิงหาคม 2566 ว่าคนที่เกิดในทั้ง 12 ลัคนาราศีดวงประจำเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นอาจารย์ต้องเน้นย้ำให้ทุกคนได้ทราบการเช็คดวงแบบละเอียดเลยนะครับการที่เราจะรู้ดวงที่ชัดเจนว่าการที่ดวงดาวโยกย้ายแบบนี้นะครับการดูดวงต้องดูที่ลัคนาราศีเกิดการดูลัคนาราศีเกิดเราต้องทราบวันที่เกิดเดือนเกิดและเวลาเกิดสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยถ้าได้เวลาเกิดก็จะยิ่งดีมากๆนะครับถ้าเราทราบลัคนาราศีเกิดแล้วเราจะรู้ดวงของเราแบบชัดเจนเพราะว่าใน1วันมี24ชั่วโมงใน24ชั่วโมงแบ่งเป็น1ลัคนาราศีคือ2ชั่วโมงเท่ากับ1วันมี12ลัคนาราศีนะครับว่าดวงของเรานะครับไปตกในเวลาใดจะตกที่ลัคนาราศีอะไรนะครับแล้วพอเราได้ลัคนาราศีเราสามารถเช็คดวงได้กับการดูดวงตามช่องทางออนไลน์หรือแพลตฟอร์มต่างๆได้นะครับเราจะสามารถทราบถึงดวงของเราเบื้องต้นว่าดวงของเราในช่วงของแต่ละเดือนจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
คลิปนี้นะครับอาจารย์จะพูดถึงดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีธนู ซึ่งเป็นดวงประจำเดือนสิงหาคม 2566 นะครับการที่ดวงดาวโยกย้ายเปลี่ยนราศีแบบนี้ในทุกๆเดือนดวงดาวจะเปลี่ยนราศีหลายๆดวงนะครับแล้วแต่ว่าดาวดวงไหนจะย้ายบ้างการที่ดวงดาวย้ายแบบนี้จะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างกับคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูช่วงประจำเดือนสิงหาคม 2566 นะครับเรามาดูดาวดวงแรกก่อนดาวดวงแรกคือดาวพฤหัสนะครับต้องบอกก่อนว่าดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนหรือดาวประจำตัวสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูการที่ดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนปุตตะซึ่งดาวพฤหัสไปอยู่ตรงจุดนั้นจุดนั้นเจ้าเรือนคือดาวพระอังคารตรงราศีเมษก็ถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุกันเรียกว่าดาวคู่สมพลนะครับทำให้คนที่เกิดในลัคนาราศีธนูก็อาจจะมีความตั้งใจความขยันขันแข็งแล้วดาวพฤหัสนะครับเดินอยู่ในตำแหน่งตรงนั้นได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยทำให้คนที่เกิดใน ลัคนาราศีธนูมีความตั้งใจถือว่าเป็นเกณฑ์ชะตาที่ดีในดวงเกิดของคุณนะครับการที่ดาวพฤหัสอยู่ตรงตำแหน่งนั้นก็จะมีดาวพระราหูอยู่ด้วยซึ่งดาวพระราหูเป็นภพเรือนสหัชชะหรือเพื่อนฝูงสังคมก็ถือว่าให้เกณฑ์ชะตาที่ดีสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูแล้วดาวพระราหูอยู่ตำแหน่งตรงนั้นได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคก็ยังให้คุณนะครับการที่คุณจะทำงานหรือติดต่อกิจการงานใดๆก็แล้วแต่ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ชะตาที่ดีแต่ว่าดาวอีกดวงหนึ่งนั่นคือดาวการเงินของคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูคือดาวพระเสาร์นะครับดาวพระเสาร์ไปอยู่ในภพเรือนสหัชชะตรงจุดนั้นภพเรือนเพื่อนฝูงการที่คุณจะหาเงินจากองค์กรหรือคนรอบข้างก็เป็นเรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องยากเลยแต่ว่าดาวพระเสาร์ตอนนี้พักองศาอาจจะหยุดนิ่งการที่คุณจะได้เงินหรือการหาเงินของคุณอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควรในสิ่งที่คุณคาดหวังหรือตั้งใจไว้เพราะการที่ดาวพระเสาร์เขาหยุดเดินแบบนี้หรือพักองศาแบบนี้การหมุนเงินของคุณก็อาจจะช้าหน่อยแต่ถือว่าผ่านไปได้เพราะดาวพระเสาร์ไปอยู่ในภพเรือนที่เป็นดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์ถือว่าดวงเกณฑ์ชะตาของคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ก็ยังจะผ่านไปได้และหมุนไปได้คล่องตัวนะครับเรามาดูดาวอีกดวงหนึ่งที่จะขับเคลื่อนย้ายนั่นคือดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์เป็นภพเรือนสุภาพความสุขความสำเร็จของคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูตั้งแต่วันที่1ถึง18ดาวพระอาทิตย์อยู่ในภพเรือนมรณะการที่คุณจะทำอะไรก็อาจจะไม่ได้ส่งแสงดีเท่าที่ควรแต่ว่าคุณก็ผ่านไปได้นะครับดาวพระอาทิตย์จะย้ายอีกครั้งในวันที่18สิงหาคม 2566 เวลา 2:59 น.ดาวพระอาทิตย์เป็นภพเรือนสุภาความสุขหลังวันที่18ความสุขของคุณก็จะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนเพราะดาวพระอาทิตย์จะแข็งแรงเป็นเกษตราธิบดีเข้าสู่เรือนตัวเองในลัคนาราศีสิงห์เพราะฉะนั้นแล้วหลังวันที่18คุณก็จะมีแสงสว่างเกิดขึ้นในหลายๆเรื่องหรือความคล่องตัวในเรื่องของการทำงานและการหาเงินก็จะประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นนะครับดาวอีกดวงหนึ่งนั่นคือดาวพระอังคารนะครับดาวพระอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีกันได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรในวันที่18สิงหาคม 2566 เวลา 2:59 น.ต้องบอกก่อนนะครับดาวพระอังคารเนี่ยเป็นภพเรือนวินาศและภพเรือนปุตตะย้ายเข้าสู่ราศีกันได้ตำแหน่งตรงนั้นเป็นตำแหน่งภพเรือนการงานต้องบอกก่อนว่าวินาศเข้าสู่เรือนการงานแบบนี้หลังวันที่18ไป ความสุขมีบ้างแต่การงานก็ยังเหน็ดเหนื่อยอยู่ก็อาจจะต้องวางแผนในเรื่องของการงานให้เป็นอย่างดีเพราะดวงของคนเราดวงดาวไม่ได้เดินดีเสมอไปทุกดวงก็ยังต้องวางแผนและระมัดระวังในเรื่องของการงานอยู่สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูนะครับดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวพระศุกร์ต้องบอกก่อนว่าดาวพระศุกร์เป็นภพเรือนลาภะลาภะหรือโชคลาภก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่1ถึงที่27อยู่ในราศีสิงห์เป็นภพเรือนสุภาพความสุขความสำเร็จตั้งแต่วันที่1ถึง27ของคุณเป็นเกณฑ์ชะตาที่ดีในเรื่องของโชคลาภทีนี้การลงทุนอะไรช่วงวันที่1ถึง27ถือว่าสามารถลงทุนได้หลังวันที่27ดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในเวลา 9:18 น.ในราศีกรกฎตรงนั้นเป็นภพเรือนมรณะหลังวันที่27สิงหาคม 2566 การเสี่ยงโชคเสี่ยงทายหรือเสี่ยงดวงหรือการลงทุนด้วยเม็ดเงินหรือการเพิ่มทุนใดๆก็แล้วแต่สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูอาจารย์ขอให้คุณหยุดความคิดตรงนี้ไว้ก่อนหรือพักไว้ก่อนอย่าเพิ่งทำแล้วค่อยๆติดตามในเรื่องของการดูดวงของอาจารย์แต่ละเดือนอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะสามารถที่จะลงทุนหรือเพิ่มทุนหรือจะขยายกิจการได้อีกครั้งหนึ่งในเมื่อไหร่ดีเพราะฉะนั้นช่วงหลังวันที่27ขอให้พักและเบรกไว้ก่อนแต่ในเรื่องของการเงินของคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูช่วงประจำเดือนสิงหาคมคุณก็จะหมุนรอดและผ่านไปได้เกณฑ์ชะตาของคุณก็อยู่ในระดับกลางๆเพื่อที่จะวางแผนให้ดีเพราะของคุณก็อาจจะมีดวงดาวที่เสียเดินอยู่ในตำแหน่งหรือในจุดเกิดของเราในช่วงของเดือนนี้เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์ก็ฝากไว้สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูดวงของคุณประจำเดือนสิงหาคม 2566 ครับ
การทำนายดวงแบบนี้เป็นการทำนายดวงแบบองค์รวมจะไม่ได้ส่งผลในแนวเชิงลึกตรงกับดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับถือว่าเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในแต่ละเดือนที่อาจารย์ออกทำคลิปให้แบบนี้นะครับหรือถ้าใครนะครับอยากดูดวงแบบลึกๆเลยรู้จุดเกิดรู้ดวงดาวในจุดเกิดของเราทั้ง10ดวงว่าดาวในจุดเกิดของเราเดินแบบไหนดวงของเรารวยหรือจนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็สามารถติดต่อและดูดวงกับอาจารย์ได้ที่เพจตัวเลขเปลี่ยนชีวิตอาจารย์คิวครับขอบคุณครับสวัสดีครับ